แต่ผมบ่ได้ไปโดนผมก็อยากไปอยู่
แต่หลวงหลวงตาเราตายแล้วครับก็บ่ได้ไปอีกเลาะมาเลยเลาะมาเลยจังซี่แหละมาจังซี่แหละ
ครับ แต่ว่าได้มีบุญได้ไปกราบเทื่อหนึ่งตอนเพิ่นทันได้เสีย ผมไปตอนหว่างปีห้าสองห้าสามประมาณนั้น
เพิ่นกำลังเฮ็ดปราสาทตัวนั้น
ห้าสี่หลวงตาเพิ่นเสีย เที่ยวหนึ่งเคยไปลองไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดภูสังโฆครับ ย่างขึ้นไปตอนแรกผมก็บ่รู้ผมบ่รู้ว่ามันสูงปานนั้นเขา
<laughs> ภูสังโฆ
ก็เลยขึ้นไปแต่พอดีหลวงตาเพิ่นก็ไปเยี่ยมทางพุ้นคือเก่าก็เลยได้กราบเพิ่นอีกเที่ยวหนึ่งก่อนจั่งเสีย
อืม
ผมว่าโอ้ดีเว้ย
ภูสังโฆหลวงพ่อนั่นแต่นั่นน่ะยังก็ลืมชื่อแล้วเว้ย
ครับ
คิดหน้าออกอยู่หั่งคิดชื่อบ่ออกเลย ภูสังโฆนั่นน่ะ
อ๋อหลวงปู่วันชัยครับ
เออวันชัยวิจิตโต
ครับ
เออหลวงพ่อวันชัยวิจิตโต
พอดีเคยบ้านผมแท้ๆผมอยู่ลพบุรี
อืมอืม
พอดีอาจารย์อยู่ทางพู้นหลวงพี่ผมเลยถามเพิ่นถ้าอยากไปกราบพระดีๆแนะนำแหน่ว่าซั้น
เออ
เพิ่นว่านี่เด้อว่าซั้นวัดป่าภูสังโฆก็ได้ว่าซั้น
เออ
ผมเลยได้ไปเลยว่าลองไปเบิ่งจักเที่ยหนึ่ง แต่กี้ผมบ่มีรถนั่งรถทัวร์ไปเอาครับ
อืมยากซะที
ยากอยู่ครับ แต่นี้มันไปยากก็เลยได้นั่งรถทัวร์ไปแหน่
เออ
ห่าลางเที่ยก็นั่งสามล้อไปวัดวัดตาด ครับผม แต่ว่าที่นี่ก็ดีอยู่ มีโอกาสอยากจะมาปฏิบัติแต่มันลายากจักหน่อย
มันยังมีดอกนา
ครับผม
มันยังมีช่องว่างมาให้จักบาทดอกนา
ครับผม พอเห็นหลวงพ่อสอนแนวทางปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะดี ให้เราอยู่กับลมหายใจตลอดจั่งนี้เนาะครับ มีสติ
แต่อยู่ส่ำนั้นแหละบ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดยากบ่ต้องไป จริงๆเฮา นึกถึงลมหายใจยามใดก็เวลานั้นแหละคือเวลาปฏิบัติตัวนี้
ครับผม
เออที่บอกว่านึกถึงลมหายใจนี่ เออแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ก็เลยว่าให้เอาจุดอุณาโลมหรือเอาอาการปิตินั่นมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเออนี่ทรงฌานละสงบแหละแม้ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดี ให้เอาความรู้สึกนี่มาเป็นตัว
ห่าเที่ยมัน
รับประกันมันว่าวืบเข้าบางเดียวนี่อ่ะเอาสองวินาทีก็เอานะแต่ละมื้อแต่ละชั่วโมง
อ๋อ มันสิหน่วงๆอย่างงี้แม่นบ่ครับหลวงพ่อ
ชั่วโมง เออแม่นเคยเป็นบ่ล่ะ
เป็นอยู่ครับ
ก็นั่นแหละอันน่วงๆนั่นแหละแค่เฮารู้ลมเข้าลมออกมันก็เป็นแล้วเพราะว่าเฮาบ่คิด เออนั่นแหละจังว่าให้มั่นใจตัวนี้ เวลาเฮา เฮ็ดลมเข้าลมออกลมเข้ามันน่วงๆนั่นก็อยู่แค่กับความรู้สึกนี้เท่านั้นถ้าคิดมันบ่เกิดเด้
อืม ครับ ครับ
อาการนี้บ่เกิดเด้ถ้าคิดถึงผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น บ่เกิดนี่ก็เลยว่าตัวนี้ยืนยันไปก่อน
ครับ
ต่อมาเฮาเฮ็ดชินไปเรื่อยชินไปเรื่อย มันเฮาบ่จับลมมันก็เป็นเพราะว่าความคิดเฮาบ่บ่คิดถึง
ครับ
ความคิดเฮาบ่ไปหาอดีตหาผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้มันบ่คิดหาไปปุ๊บมันก็น่วงๆตลอดหลายคนก็สงสัยเอ้า
ครับ
อยู่ซื่อๆก็ขึ้นแต่มันว่างจากการคิดมันเลยขึ้น
ครับ
นั่นแหละเอิ้นว่าอาการปิติมันเกิดขึ้นมาเลย เฮ็ดไปอยู่ส่ำนี้แหละ จับลมจังขึ้นนี่เอิ้นว่าปฐมฌาน
ครับ
บัดนี้บ่ต้องมีลมแต่ว่าขึ้นเอาเองเลยโดยอยู่นิ่งๆแบบบ่ต้องคิดหยังมันก็นึบๆขึ้นของมันโลดนี่เป็นสอง
ครับ
ตัวที่สามปิติตัวหยาบหายไปเหลือตัวปิติตัวอิ่มตัวลึก
ครับ
เออ เอาหนึ่งเอาสองมันคล่องซะก่อนตัวที่สามมันสิเป็นเองดอก
ครับผม
แต่จังว่า บ่ต้องว่าเราจะต้องเดินทางไปหั้นไปนี่ดอกช่วงนี้เรายัง บ่เต็มที่แต่ว่าเราก็ขอให้มีสติดึงมาหาลมเท่านั้นนะ
ครับผม
มันก็เป็นของมันแล้วนี่เฮ็ดเป็นอยู่นั่นบ่ได้ยากก็เฮ็ดเป็นแล้วเพียงแต่ว่าท่านได้มั่นใจว่ามันเป็นหยังกันแน่คือ
ครับ
เออ
พยายามสิฝึกอยู่ครับ ผมพยายามฝึก แต่ก่อนอย่างน้อยน้อยก็สวดมนต์ซุมื้อ แล้วก็พยายามถ้ามีเวลาว่างบ่เครียดหยังมากมายก็นั่งสมาธิแหน่ ครับ
บัดนี้เฮาบ่จำเป็นต้องนั่งดอกบัดนี้
ครับ
เออ เวลาเฮาบ่แม่นว่าไปนั่งเป็นท่าเป็นทาง
ครับ
อยู่นิ่งๆได้นั่นเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้าออกตัวนี้นึบๆๆๆไป นั่นแหละถือว่าทรงฌานแล้ว เออ
อืม
นั่นแหละทรงฌานด้วยอานาปานสติแล้วเพ่งอยู่ในลมหายใจ
ครับผม
เฮาเอาลมหายใจเป็นที่เพ่งได้เอิ้นว่าทรงฌาน
ครับ
เออแล้วนี้เมื่ออาการปิตินี้เกิดขึ้นก็เอิ้นว่าสมาธิ
ครับ
เออนั่นแหละสมาธิจิตตั้งมั่นได้บัดนี้
ครับ
ตั้งมั่นคือตั้งมั่นอยู่ในลมนี่แหละบ่แม่นตั้งมั่นแนวอื่นถ้าไปคิดถึงผู้อื่นมันบ่เกิด
ครับ
นี่แหละให้เข้าใจหลักการง่ายๆนี่โลด เวลาใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกคือนึบๆขึ้นเฮ็ดอยู่กับมันส่ำนั้นแหละยืนอยู่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเฮาสิเอาตัวจิตพี่เด้เฮาบ่ได้เอาตัวกายบ่ได้ตัวท่าเด้
ครับผม
เออ บัดนี้ยืนเดินนั่งนอนก็คอยเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองก็คล่องไปเองของมันดอก แล้วประกอบกันกับอาชีพการงานเฮานำ
ครับผม
ใจก็เย็นลงหลายสติ ในความคิดผิดในความคิดถูกในความหลายๆอย่าง ดีขึ้นได้ บัดนี้เฮาเริ่มต้นจับหลักนี่โลดบัดนี้เด้อบัด
ครับผม
แต่เฮ็ดไปแล้วบ่ยากดอกเหลือบตาลงไปหายใจเข้าหายใจออกแต่มันเป็นแล้วมันบ่ได้เหลือบดอกบัดนี้เด้อ
ครับ
เออ
พอยามว่างพอคิดฮอดปั๊บมันก็หน่วง ๆ หน่วง ๆ
เด้อนั่นแหละบ่หาแต่เหลือบเป็นว่าล่ะง่ายๆนึง
ครับผม
ช่วงนั้นมันบ่คิดหยังเด้ยังน่วงๆขึ้นมาโลด
ครับ
นั่นแหละ ยืนเดินนั่งนอนย่างไปก็พยายามให้มันย่างเป็นนำย่างไปมันเป็นนำ ขับรถนี่เป็นรถ
ครับ
ปั๊บเข้านี่เฮาบ่คิด เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ตาเฮาไปอยู่ในปัจจุบันข้างหน้าพุ่งพุ่งไปข้างหน้าแต่ความคิดเฮาบ่ไปหาหม้องหั้นหม้องนี้มันก็ขึ้นมาโลดเด้ล่ะแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละเอิ้นว่ามันเป็นสมาธิแล้วจิตตั้งมั่นแล้ว
ครับผม
บัดนี้คำว่าอุปจาระก็คือมันคิดไปนำสิ่งที่เห็น
ครับ
เออ เลยเอิ้นบ่บ่ตั้งมั่นเด้บัดนี้
ครับ
คำว่าอุปะอุปะ สิ่งที่อุบัติขึ้นมาหรือตาเฮาไปเห็นนั่นเห็นนี่คิดไปนำแนวเห็นแล้วมันตัวนี้หายปั๊บโลด
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
เออนั่นแหละ มันเฮาบ่คิดหยังมันก็กลับขึ้นมาเองดอก
ครับ
จังซั่นพอจะคิดไปจากหูที่ได้ยินจากตาที่เห็นแม่เราไปละ หายแล้วตัวนี้หายแล้ว
ครับ
ตัวความรู้สึกตัวนี้หายแล้ว ก็เลยว่าเอาความรู้สึกตัวล่ะมาเป็นเครื่องยืนยันเด้อ
ครับผม
อ่ามันบ่ได้ฝึกอีกดอกมันเป็นแล้วนี่เพียงแต่ว่าปรับความเข้าใจใหม่
ครับ
เออย่างอยู่มันก็เป็น เออ นั่งอยู่ซื่อๆมันก็เป็นบ่ต้องมีท่ามันก็เป็นนอนอยู่มันก็เป็น
ครับ
เออเพียงแต่ว่านี่ดึงสติขึ้นมาอยู่กับมันเท่านั้นเอง
ครับผม
เออนี่แหละคำว่าสติสติก็เด้อคือคิดถึงลม
ครับผม
เออสติคือลมเข้าออกเอาโลดบัดนี้ปัจจุบันก็คือลมเข้าออกโลดบัดนี้นะ
ครับ
ตามนั้น ปรับความเข้าใจแล้วนี่ทำความเห็นให้ถูกต้องแล้วบัดนี้เฮ็ดโลดบัดนี้
ครับ
ตะกี้บ่มั่นใจมันแม่นหยัง เนาะ
ครับผม
บัดนี้มั่นใจซะบัดนี้เขาก็เฮ็ดเรื่องที่เดเบิดวัดนี่ก็เลย
ก็แสดงว่าว่าทุกอย่างให้เพ่งไว้ตรงนี้พอแม่นบ่ครับ
อืม แม่นนอกนั้นมันสิเกิดขึ้นเองดอกหลายๆอย่างเรามีหน้าที่รู้ไปดอกบัด
เพราะตอนแรกผมหลงห่าลางเที่ยแต่กี้คือจั่งแบบเราย่างจงกรมมันไปหลงไป จับการย่างอิหยังอะ บางเที่ยก็ไปจับการลมหายใจมันก็เลยหลง
เออ บัดนี้จับลมเด้อบัด
ว่าสิต้องหยุดจั่งหม้องใด
บัดนี้จับลม
ครับ
เอาสติไว้กับลมโลดบัดนี้
ครับ
เออ ท่าย่างก็ช่างมันบัดนี้ เออย่างไปรู้เข้ารู้เข้ารู้เข้าจิตเริ่มตั้งมั่นตั้งมั่นตั้งมั่นเข้าเลย หลายๆอย่างที่สิเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆนี่ก็อย่าไปสนใจในปรากฏการณ์ประหลาดเด้
ครับ
แสงพุ่งมานั่นมาเกิดเสียงวีดวีดแวดแวดเสียงหรือกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น นี่แหละจึงบอกว่าให้ตั้งมั่นกับลมอย่างเดียวแม่นสิเกิดหยังขึ้นก็ช่างหั้นนะ
ครับ
ไปพ้อที่แรกมันก็สิอาจสิตื่นเต้นอยู่เป็นธรรมดา
ครับ
บางคนมันย่างจนลอยก็มี ตกใจว่าซั่นตั้งแต่ก็อยู่ในหม้องเก่านั่นแหละมันตั๋ว <laughs> เออนั่นแหละจึงบอกว่ามันบ่ตั้งมั่นในลมมันเลยเป็นสั้น
บางเทื่อก็ตกใจง่ายง่าย
ตกใจใจว่าจะคิดต่อเด้นี่จุดสำคัญที่บอกเมื่อคืนกันเทศน์อยู่เรื่องนี้ พอถ้าตกใจปุ๊บจะไปหาสาเหตุมันรีบกลับมาลมเลยจึงบอก
ครับ
นั่นแหละที่บอกคือ บางที่เฮาย่างไปในสถานที่ใดหนึ่งเกิดขนลุกวืบขึ้นมานี่คนส่วนมากอื้อมันหยังวะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิ เฮาบ่ได้คิดล่วงหน้าเฮาบ่ได้คิดล่วงหน้าว่ามันสิเกิดหยังเห็นหยังรู้สึกหยังบ่แต่ว่ามันเกิดวืบขึ้นเลยแต่ว่าสัญญาเก่าๆมันสิเฮ็ดให้เฮาปรุง
ครับ
แม่นหยังวะแต่ว่าส่วนมากไปทางต่ำ
ครับผม
ไปทางญาติไปทางผีไปทางหยัง <laughs> เดี๋ยวควบคุมบ่ทัน จึงบอกว่าให้อยู่กับลมให้มันมากๆเถอะ ถ้ามันเกิดหยังขึ้นปุ๊บมันสิบ่ไปพึ่งอย่างอื่นแล้วมันสิพึ่งลมอย่างเดียวเลย
ครับผม
ตัดความกล้าความกลัวออกทันทีเนี่ยมันเป็นจังซี่
ครับผม
บ่หาแต่มาฝึกก็ได้ดอกคันวางจิตเป็นแล้วมันเข้าใจแล้วแต่ฝึกอยู่พุ่นโลดแต่มีโอกาสก็จังมา
ครับผม
ไปจังใด
มากราบขออนุญาตหลวงพ่ออยู่ก่อนเจ้าค่ะ
ได้จักมื้อแล้ว
สิบเจ้าค่ะ
ได้หลายมื้อ
นะ
หมู่เขาว่าจังใดซั่นนิสัยดีอยู่บ่แต่เรื่องมากเขาไปอยู่นำเด้ ไปเมื่อหาไปเลย
ครับผมแล้วขอความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับหลวงพ่อ
เอออ่ะ
อ่า เวลาเราสิทำบุญหาพ่อหาผู้ตายญาติพี่น้องเราจั่งซี้ครับ
เออ
เฮ็ดจั่งใดจั่งจะได้บุญดีแด่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาสิเฮ็ด
อุทิศตรง
ครับ
อุทิศตรงถ้าเฮาจำหน้ารูปจำหน้าจำชื่อได้อุทิศตรงเลย
ครับ
ขอบุญนี้จงถึงแด่คุณพ่อชื่อนามสกุลเออถ้าเฮาจำได้มีภาพหน้าเกิดขึ้นในใจในความจำเฮาเนี่ยหัง ตรงเลยบ่แวะเลยอันนี้
ครับผม
ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบุญ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงถึงแด่คุณพ่อกอนามสกุลขอ
ครับ
สาธุพ่อบ่ต้องอิหยังอีกเขาได้ตรงเลย
ครับผม
เออฟังจำเอาได้ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ขอผลทานบุญกุศลกรรมดี
ครับ
ที่ข้าพเจ้ากระทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้จงถึงแด่ นี่จื่อจื่อคำนี้ไว้เด้อ
ครับ
ตั้งแต่อดีตในปัจจุบันโลดส่วนมากเฮาทำในอดีตเฮาสิ เอาไปแลกของก่อนเนาะ เฮาเบิกบุญไม่ได้ก็จะว่านั่น เรียกว่าแต่ถ้าบาปคิดถึงยามใดก็ยังเศร้าหมองมื้อนั้น
ครับ
บุญคิดถึงยามใดมันก็ดีใจมื้อนั้นคือกันไหม
ครับผม
เออบุญเก่าที่ว่าเฮ็ดผ่านมาแล้วมันบ่หายเด้มันอยู่คือเก่ามันนั่นเด้แต่กี้มันบ่มีอานิสงส์เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาแลกของ
ครับ ครับผม
แลกนั่นแลกนี่ ร้อยนึงจะได้ล้านโลดนะเนาะ
อือฮึ
<laughs> เออบัดนี้ส่งอุทิศบุญ บ่ต้องขอหังขอหังบ่ได้เด้อ
ครับผม
แต่ว่าฟังหลวงพ่ออยู่สิเข้าใจดอกหังขอหังบ่ได้
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางเทื่อเขาอยากแบบจัดงานจั่งซี้ครับ ผมก็ว่าบ่ไกล
โอ้ยถ้าไปจัดงานนั่นมีเหล้ามียานั่นมัน มันบ่ได้แล้วล่ะ
ครับ
มันบ่บริสุทธิ์ ผู้ผู้จัดก็บ่บริสุทธิ์ กังวลจิตบ่สงบ กังวลใน ของที่มา เลี้ยงแขกเลี้ยงคนนำเหล้านำยานำตอนรับแขกนั่นนี่เนาะ
ครับ
จังซั่นล่ะเฮาเฮ็ดง่ายๆโลด เออเป็นถวายพระอันใดอันหนึ่งหรือว่าใส่บาตรแล้วอุทิศโลด
ครับ
เออมันเป็นสังฆทานทั้งเบิดนั่นแหละมันพระผู้เดียวกับสังฆทานคือเก่า เออมันเป็นตัวแทนสงฆ์รับด้วยนั่นน่ะมาเขาก็มาร่วมกันในวัดคือเก่า
คันเราก็อธิษฐานว่าเป็นสังฆทานได้แม่นบ่ครับ
อืม มันเป็นสังฆทานของมันอยู่แล้ว
ครับ
แม่นผู้เดียวก็สร้างเขาเจ้าต้องเอาไปไว้บุญเฮาถวายในนามพระสงฆ์หมู่ใหญ่เด่นน่ะสังฆทานทั้งเบิดเด่นนั่นน่ะ
ครับผม
เออ ส่วนเขาสิเอาเป็นส่วนตัวกับเรื่องของเขาตัว แต่เฮาทานในหมู่สงฆ์เด้นั่น
ครับผม
พระสงฆ์ผู้เดียวก็เป็นสังฆทานเด้ บ่แม่นว่าต้องซี่ต้องหาไว้นั่นเฮาติดพิธีแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เขาเป็นตัวแทนรับ เขาก็มาร่วมหมู่คือเก่าแม่นวัดนั้นสิมีอยู่ผู้เดียวก็สร้างก็เอิ้นว่าสังฆทานคือเก่าในหมู่สงฆ์ทั่วโลกคือเก่า
ครับผม
นี่คือพวกเฮาว่าเข้าใจตัวนี้
ครับ
เออถ้าปาลุปาติปุกลิกทานจะเจาะจง ถวายแด่หลวงพ่ออันนี้เน้นชื่อผมให้หลวงพ่อ
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่เจาะจงผู้ใดเลยมันเป็นสังฆทานทั้งเบิดเด้อ
ครับ
บัดนี้เฮาอุทิศบุญจังเจาะจงบัด
ครับ
ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้จงถึงแด่คุณพ่อคุณแม่หรือสื่อผู้ใดก็เน้นลงไปยิ่งจำหน้าได้ทั้งดี
อืม
เออมันภาพในจิตเฮามันมีอยู่แล้วนั่นแหละมันไปตรงเลยนะมันบ่แวะใส่
ครับผม
เออแล้วก็ คำว่าสังฆทานบ่แม่นว่าเฮาต้องเห็นสี่ลูกห้าลูกขึ้นไปจังเอิ้นว่าสังฆะเด้ เฮาทานในนามสังฆทาน
ครับ
เออแม่นผู้นั้นสิอยู่ผู้เดียวก็สร้างสองก็สาม ทานในนามสังฆทานเฮาบ่ได้เจาะจงว่าให้หลวงพ่ออันนั้นชื่อหลวงพ่อนี่ชื่อหลวงพ่อนี่ แล้วชื่อหลวงพ่อน่ะเขาเอิ้นเจาะจง
ครับผม
คือเขามาหั่นถวายแด่หลวงพ่อมานพจังซี่เขาเจาะจงเลย
อืม
เออแล้วเฮาจัง ทานต่อหมู่สงฆ์อีกที่หนึ่งเอานี่คือผู้
ครับ
เฮาเฮ็ดเป็น ผู้บ่รู้จักหยังมันก็เอาแล้วของกูได้หล่นแล้วเนาะ <laughs>
แม่นอยู่
จังซั่น
อืม ครับผม
นั่นแหละ
ผมจำว่า
บ่ค่ะ บ่มีแล้ว
เข้าใจแล้วบ่บาด
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ
ผมเคยแย้งอยู่ครับผมบ่อยากให้จัดงานเพราะว่ามันมีประโยชน์
เพราะว่า ชาวบ้านเพิ่น เพิ่นมีแต่แบบว่ามันสิแม่นบ่ล่ะ มันสิแล้วบ่อิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
เออนั่นแหละ คนคิด
ค่ะหนูก็เลย
เออ
หนูก็เลยอยากให้มาฟังหลวงพ่อ คนใดที่ว่าเว้าว่ามันบ่แม่นบุญบ่
เออ
รึอิหยังเพิ่นสิได้บ่จั่งซี้น่ะค่ะ
เออเออ นั่นแหละความคิดเห็นของคน
ฟัง ค่ะ
กับการกระทำที่เคย พากันสืบต่อมาแบบนั้นมันเลยชินว่าต้องเป็นแบบนั้นจังสิถูกถ้าแบบอื่นผิด
ค่ะ ค่ะ
เออนี่แหละ พระสงฆ์องค์เดียวบิณฑบาตอยู่นั่นก็เป็นพระสงฆ์สังฆทานเบิดละแต่มันเฮาไปทานแล้วนั่นเฮาบ่ได้เจาะจงแต่เพิ่นเด้นั่น
ค่ะ
เฮาถวายในนามของหมู่สงฆ์
ค่ะ
ครับ
ต่างหากสิเด้
ค่ะ
บ่บ่ว่าหยังก็สร้างมันก็เป็นสังฆทานอยู่แล้ว
ครับ
เออเว้นแต่ว่านี่ ถวายหลวงพ่อมานพผู้เดียวนี่ เออเฮาว่ามันบ่ได้บุญหลายดอกภาษากูผู้เดียวกูเฮ็ดเป็นสังฆทานต่อตัวแต่จังซั่นเด้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
อะไรจังพ่อเฮ็ดแนวนั้น
ครับผม
เออทานในเฮาปอนเราสิได้บุญกูยังเอาไปทานต่อกันยังว่าเด้อ นั่นแหละเขาเข้าใจจังซั่นแต่เฮาก็เฮ็ดให้เขามันได้มากกว่านั้นตัวเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่เอาตามนั้นแหละ
ครับ ครับ
ก็ยังว่าคน
แม่นอยู่ครับ เวลาเว้า
<laughs> คนกับพระมันต่างกัน
แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ยึดกับเขาปานนั้นดอก ผมอยาก ไปนั่นผู้เดียว ผมพยายามฝึกเจ้าของ ดันเจ้าของว่าอาทิตย์หนึ่งอยากใส่บาตรจักน้อยน้อยจักสองเทื่อ เทื่อสองเทื่อหยังซั้น เฮ็ดให้มันเป็นนิสัยไป จะได้บ่ต้องขี้คร้าน อือ พยายามหาวิธีเฮ็ด ครับผม ก็พยายามบอกเขาอยู่เวลากลับมาก็
ฟังหลวงพ่อดูๆเอาจังสิค่อยก็จะหางมือก็เว้าเรื่องสังฆทานหางเรื่องมือก็เว้าไปเรื่อยๆอยู่
ครับ
หางคนเข้าใจเฮ็ดตามพิธีชาวบ้านเฮ็ดบุญแจกข้าวขางัวขาควายมันบ่ได้จักเม็ด
พ่อ พ่อเพิ่นก็เคยบอกไว้อยู่ค่ะ ตอนเพิ่น ก่อนเพิ่นบ่ตาย แต่บัดนี้เคยเถียงกันกับน้องว่ามันสิแม่นบ่ล่ะ
เออๆ
บ่เฮ็ดอั่น
อ่า เออ
ประเพณีเรามาจั่งซี้
เออ
หนูเลยว่า
บ่เอิ้นแขกเอิ้นคน
พอดีหนูมาเห็นคลิปหลวงพ่อ หนูก็เลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวสิเอาไปเว้าให้เขาฟัง
เออเอาไปให้เขา
อธิบายให้เขาฟัง
ส่งให้เขาฟังโลดนะ
แล้วก็เปิดคลิปฟัง
ครับ
ค่ะ
ลงทุนซื้อนรกผมบอกหลวงพ่อว่าคัก
ค่ะ
เออเขาฟังเรื่อยๆเขาสิอ๋อมันสิแม่นของเพิ่นหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าผู้อื่นให้เจ้าของมีความสุขคือมันบ่มีทางดอก
ครับแม่นอยู่ครับ
คือมาฆ่าเฮาไปเฮ็ดอั่นกูสิฆ่ามึงไปทำบุญกันนานเฮาสิสูญบ่เอาเฮาก็สูญคือกันตัวเฮาก็สิอาฆาตคือกันตัวเนาะ
ใช่
เออเจ้าของเป็นผู้เจตนาเจาะจงสู้เอาหมูตัวนั้นเด้อเอางัวตัวนั้นเด้อแม่นบ่ซั่น
ครับ
เออบัดนี้ค่าเหล้าค่ายาเอิ้นผู้นั้นเอิ้นผู้นี้มาเออผู้ครัวมันก็ลอยเอาพ่อผู้ครัวบัดนี้ผู้เจ้าภาพเดี๋ยวเห็นก็บักหางแน่มันเป็นบุญอยู่บ่ล่ะมันบาปมาตั้งที่แรกเติมต้นแล้ว
แม่นอยู่
ยิ่งไปหาจ้างนั่นจ้างนี่มาคบมางั้นโอ้ยตีกันฆ่ากันหั่งบ่ได้หยังเลยว่าซั่นเอิ้นว่าลงทุนซื้อนรกบ่เออแต่กฐินก็ยังเอิ้นกฐินนรกอยู่ <laughs> โอ้ยย้านไผเด้เออก็มันบ่ได้เว้ยก็เห็นเห็นก็เห็นอยู่แหม
ครับ อืม
เขาบ่เห็นก็สร้างเขาแหม
ครับ
คนก็มาหลายอยู่เด้ล่ะเนาะ
ครับ
เขาบ่พอเขาเห็นตามนี่เขาเห็นตามจริงมันแม่นของเพิ่นเด้นี่แหล้ว
ครับ
ที่แรกก็เถียงกันอยู่น่ะคือเรื่องบุญข้าวสากนั่นแหละ
อืม
เออห่อข้าวสากมาน่ะแม่กับลูกเลยบอกอ่าเอาแกะออกว่ะอยู่นี่แหละ
ครับ
ผู้ลูกก็แกะแกะเอาให้แม่มึงกินบัดนี้กินบัดนี้ว่าเพิ่นบ่เข้าใจความหมายเฮาเด้นี่แหละกินเฮ็ดหยังเอ้าก็ข้าวสากให้พ่อให้แม่ว่ะเออกินแม่เจ้าพามันเฮ็ดเจ้าต้องกินให้มันเบิ่งเพิ่นก็ว่าขึ้นล่ะไผสิกินได้ใส่ห้องใส่เฮาเอ้าเจ้าก็สิแต่พ่อแต่แม่เจ้ากินจังซี่พ่อแม่เจ้าก็สิเป็นแต่ผีแต่เปรตบ่ล่ะนั่นแล้วจังเพิ่นจังเข้าใจความหมายแม่นบ่ล่ะตั้งแต่เจ้าเป็นคนอยู่นี่เจ้าก็ยังบ่กินบ่เจ้าพากันเฮ็ดสืบต่อกันมาสิเฮ็ดงามๆโลดคือว่านี่ประเพณีบุญข้าวสากนี่เออใส่บาตรแล้วก็มาจังหันยามเช้าธรรมดานี่บ่ต้องไปเฮ็ดแบบนี้เออเฮาบ่ให้เสียประเพณีดอกแต่เฮาพลิกความเห็นใหม่แม่นบ่ล่ะพลิกความคิดเห็นใหม่อย่ายึดติดแต่การกระทำแบบเก่าๆเออเอาอาหารไปถวายพระตีสามตีสี่มันรับได้อยู่บ่ล่ะนี่แม้แต่มันก็ผิดแต่วินัยมันก็ผิดบ่แห้งแล้วแหม
อ๋อ ต้องย้ำ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
ค่ะ
เออลุกมาแต่ตีสามมาห่อนั่นหยิบนี่ปาดอิหยังบ่ล็อกป้องแป้งใส่ใน
ไปแต่เช้า หนูเห็นเพิ่นเฮ็ดไปแต่เช้า
เออแต่เด็กๆพุ่นบัดนี้ไปยันแต่บ่ทัน
ค่ะ
พาก็สวดสวดเอาหยังสวดล่ะไปรับนี่ก็ผิดแล้ว
อื ม
นั่นแหละรับอาหารในเวลาวิกาล แจ้งวันใหม่เขาหมายถึงเห็นลายมือพี่เขาบ่ได้เอาหกทุ่ม
ครับ
นี่คือภาษาโลกภาษาธรรมแจ้งวันใหม่คือเห็นลายมือเด้
ครับ
เออนั่นแหละบ่ว่ากันเข้าใจหยัง
ห่าลางเทื่อเห็นไปวางตามกำแพงวัดเขา
ตั้งแต่หมายังบ่กินเนาะ
เห็นยายพาเฮ็ด เพิ่นพา
<laughs> มันปนกันหลายๆมันคืน
ผมบอก ผมบอกอยู่ว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกตัวนั้นมัน
เฮ็ดดีๆงามๆโลดนี่คือเฮามาจังหันธรรมดา
มัน ครับ
แต่มีแนวใส่บาตรแบบเป็นธรรมดานี่มาโลดเฮาบ่ต้องเฮ็ดคือเขาก็ได้เฮาบ่ให้เสียประเพณีแต่เฮาเฮ็ดแบบให้มันถูกต้องตามพระธรรมวินัยโลด หั้งได้กว่าอีก
ผมบอกอยู่ว่าใส่บาตรก็พอแล้ว
หลวงพ่อคะหนูหนูสงสัยอันหนึ่งหนูเห็นอั่นยามอั่นยายอั่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดคำข้าวกับกับน้ำขึ้นไปถวายหิ้งพระอันเนี้ย
อันนี้บ่เป็นหยังดอกมันเป็นเครื่องระลึกว่าเป็นพุทธานุสติ
เราต้องเฮ็ดบ่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอออันนี้บ่บ่แม่นว่าพระพุทธรูปมันมากินดอก
อ๋อค่ะ
เออเป็นแค่เครื่องระลึกนึกถึงคือเฮาเอาดอกไม้ไปขึ้นหิ้งพระนั่นแหละ
ค่ะ
เออนี่ก็เป็นเป็นกุศโลบายหนึ่งว่านึกถึงพระพุทธจังซี่นะ ถวายข้าวพระพุทธแน่ถวายน้ำพระพุทธแน่แต่มันก็มีพุทธอยู่ในนี่นะ
ครับผม
<laughs> ในในความจำนี่แหละมันก็ยังดี แต่ถ้าอันที่ว่าไปเฮ็ดเป็นพิเพณีแบบคือคือว่าข่าวสารนั่นบ่ได้หยังดอก
ครับ
พระผู้รับก็ผิดอาบัติเพราะผู้รับอีกบ่จักหยัง ทั้งพระก็บ่ฮู้จักอีกเด้ว่าวิการแปลว่าหยัง เลยที่เลยหัวตะเว้นเลยหัวขึ้นไป จนว่าฮอดแจ้งวันใหม่ถึงลายมือนี่เอิ้นว่าวิการเบิดรับบ่ได้เป็นอาบัติเบิดแน่มันสิได้บุญหม้องใดซั่น เออสวดก็พากันเอาหยังบ่มาสวด <laughs> เออ
ผมบ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่ย
แล้วก็พ่อกับแม่ก็สิให้เพิ่นถ้าเป็นผีเป็นเปรตเนาะ
ยายก็บ่ไป
ครับ
ก็ให้เพิ่นเป็นเทวดานางฟ้าเป็นพระอินทร์พระพรหมแน่เนาะ <laughs> เออเพราะถ้าหมอลำเขาเปิดขึ้นแต่เสื้อเขาโหลดเนาะ
แม่นอยู่ ครับ
เออบัดพระเพิ่นเทศน์ก็นั่นอีกบ่อยากสนใจ อย่างตั้งแต่ไทบ้านว่าเนาะ
ครับ
คนจะเอาไทบ้านเป็นไงบ่ได้เอาธรรมเป็นไงบ่เอาความจริงเป็นไง
ให้แยกธรรมต่างหากดีกว่า
มาหาเฮ็ดแต่ไผแต่มันโลด
ครับ
บ่ต้องไปอันนั้นดอกเฮาฮู้พอแห้งดอกแหม
ครับผม
เออ แม่นสิอยู่นำไทบ้านได้โลดก็อยู่ได้คือเก่านั่นแหละมันคำเว้าคนซื่อๆดอกก็บ่ได้ไปหาฆ่าผู้ใดได้ไทบ้านก็ได้เนาะ
ครับผม
ก็อยู่ปกติแค่ว่าบ่เฮ็ดคือสูซื่อๆก็สิว่ากูบ่ดีโลดบ่ ด้ามประเพณีสองประเพณีหนึ่งเนาะ
เว้าพื้นพร้อมหลวงพ่อว่าหาว่าขี้ถี่บ่
เออแล้วแต่นั่นล่ะ
บ่อยากนั่นอยากนี่แต่ว่าหนูบ่หนูบ่หนูบ่นั่นดอกค่ะเพราะหนูหนูฟัง
เบิดนั่นแหละ อืม อืม
หลวงพ่อหลายหลายเพิ่นเทศน์ให้ฟังแล้วก็มาฟังมาฟังหลวงพ่ออีก
อืม
ก็เลยนั่นล่ะ
ตืมมั่นใจพร้อม
ค่ะ
ก็จั่งซั้นแหละมั่นใจโลด คิดตามความเป็นจริงมันก็จริงอยู่เด้ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
เนาะ
ค่ะ
เพราะมันแม่นความเพิ่นไว้เนี่ย พวกไปหาแจกเขาจ้างหนังจ้างหมอลำมาฆ่ากันซ้ำบ่เป็นบุญดอก
ว่าแต่กี้ไปทำบุญกับหลวงพ่อฉลวยครับ
อืม
วัดโคกปราสาท
อะไรก็จังซั่นล่ะผู้เพิ่นพาเฮ็ดถูกมันก็ถูกมาโลด
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เทศน์ออกอย่างนี้เลยบ่ค่อยได้ติดตามเพิ่นปานใด
ไปหาพระพระป่าจังซั่นแหละ
ครับ
มันบ่เอาใจไผดอกจังซั่นก็เลย
ครับ
เออเฮ็ดไปตามพระธรรมพระวินัยเด้บ่ได้เฮ็ดตามใจคนเด้
แม่นอยู่ครับพิธีรีตองก็บ่มีมันมันก็ดีอย่าง
มันมี ง่ายๆพิธีก็เว้ากันยังๆยังๆเดี๋ยวก็เอากรรมกงกรรมการมาเสงกันอยู่หั่นเนาะ
มันง่ายๆ ครับ
เออมีหยังก็บายเอาแมงผู้เดียวโลดกูนี่โลดได้เฮ็ดหยังกูสั่งก็เฮ็ดโลด
ครับ
เออจักมันหยัง วัดบ้านๆเนาะ
ครับ
เออ
นี่แหละครับดีแล้วครับเรียบง่ายดี
เออแต่ซ้ำนี่ล่ะ ว่าเราจัดงานใหญ่งานใหญ่ เออมันก็ง่ายๆนี่แหละ
ครับ อืม
เอาเอาละตามนั้นละ
ขอโอกาสถ่ายรูปกับหลวงพ่อได้บ่ครับ
ได้มาถ่ายโลด
ได้นะ
อืม
นั่นแหละให้ลูกมันมันถ่าย
จัง จังไทยพ่อจังไทย อืม เอาของ
ถ่ายได้สวยนะ
ยับเข้ามาใกล้ๆ
ถ่ายได้ไหม ถ่ายแล้วตั้งลูก
มันจังบ่ติดอันนี้เอา เอ้า
ได้ไหม
บอกสัญญาณได้ไหม
เป็นไงลูก
ได้หรอบ่
ไม่เป็นหยัง
เป็นไดบ่แจ้งบ่
เอายับมาทางนี้ดูคนถ่ายมาทางนี้ตัดแสง
ตัดแจงเหรอ
เออเอา
ปรับเสียงอยู่
ยับไปอีก
มาทางนี้
เอาเบิ่งบ่
ได้ป่ะ
เอาแจ้งว่าบัด
ถ่ายดูเลย
เดี๋ยวไปทางนี้
ถ่ายไม่ติด
คือสิถ่ายบ่ติด
เอาให้ถ่ายอยู่ตัวมันสิบ่ติด
แล้วว่าให้แล้วว่าให้ถ่ายบ่
เห็นไหม
ติดไหม
เออไปสิติดแล้วบัด ไปเบิ่งก็ดูติดแท้บ่ล่ะจังมันสิเสียดายเด้ มีบ่
ครับผม
เออไปซั่นมันติดส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้น <laughs> สมมุติเห็นหน้างงๆเลย <laughs> ไปอยู่ก็อยู่ต่อซื่อก็ เอออยู่ไปเรื่อยๆ